ณอดีตกาลอันไกลโพ้น ในยุคที่แผ่นดินสยามยังคงเต็มไปด้วยมนต์ขลังและเรื่องราวอัศจรรย์ มีพระเกจิอาจารย์รูปหนึ่ง ซึ่งเป็นที่เคารพสักการะและเลื่องลือไปทั่วทุกสารทิศ ด้วยพุทธคุณอันแก่กล้า และเมตตาธรรมอันหาที่สุดมิได้ นามของท่านคือ หลวงปู่ศุข เกสโร แห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่า จังหวัดชัยนาท เรื่องราวของหลวงปู่ศุขมิใช่เพียงแค่การสร้างวัตถุมงคลอันศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น แต่ยังเต็มไปด้วยปาฏิหาริย์และการเผชิญหน้ากับอำนาจลี้ลับที่ยากจะหาคำอธิบาย ครั้งหนึ่ง เมื่อครั้งที่หลวงปู่ยังจำพรรษาอยู่ที่วัดส้มแก้วจังหวัดชัยนาท มีข่าวลือเล่าลือถึงอาถรรพ์ระพลร้ายที่ครอบงำบริเวณวัดนั้น ชาวบ้านต่างหวาดกลัวไม่กล้าเข้าใกล้ บางก็ว่ามีผีพลายมาก่อกวน บางก็ว่ามีภูตผีปีศาจสิงสถิต ทำให้ผู้ที่เข้ามาต้องประสบเคราะห์ร้าย หลวงปู่ศุขผู้เปี่ยมด้วยเมตตา จึงได้ลงไปปัดรังควานสิ่งชั่วร้ายเหล่านั้น ด้วยพลังจิตอันแน่วแน่ และบทสวดมนต์ศักดิ์สิทธิ์ ท่านได้เข้าเผชิญหน้ากับอาถรรพ์เหนือธรรมชาติเหล่านั้นอย่างไม่หวั่นเกรง และสามารถปราบปรามสิ่งอับมงคลให้ออกไปจากวัดได้ทำให้ชาวบ้านกลับมาอยู่อาศัยอย่างผาสุกอีกครั้ง อีกหนึ่งตำนานที่เล่าขานกันอย่างกว้างขวางคือ การปลุกเสกวัตถุมงคลกลางแม่น้ำ ในสมัยก่อน เมื่อหลวงปู่จะปลุกเสกเหรียญหรือตะกรุด ท่านมักจะนำพาคณะศิษย์ลงไปยังกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ท่ามกลางสายน้ำที่ไหลเชี่ยว หลวงปู่จะนั่งสมาธิภาวนาอย่างสงบนิ่ง ปล่อยให้กระแสแห่งพุทธคุณแผ่ซ่านไปทั่วบริเวณ ท่านจะนำวัตถุมงคลที่เตรียมไว้มาวางไว้บนกลางแม่น้ำ แล้วร่ายพระเวทอันศักดิ์สิทธิ์ ว่ากันว่าในระหว่างการปลุกเสกนั้น สายน้ำจะไหลเอื่อยลงทันที ราวกับต้องมนต์สะกด เกิดแสงสว่างวาบขึ้นจากวัตถุมงคล และปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติอีกมากมาย ที่ทำให้เหล่าศิษยานุศิษย์ต้องประจักษ์ในพลังอันแก่กล้าของหลวงปู่ แต่ที่น่าตื่นตาตื่นใจยิ่งกว่า คือเรื่องราวการต่อสู้กับเสือสมิง ซึ่งเป็นสัตว์ร้ายในตำนานที่มีฤทธิ์อำนาจเหนือธรรมชาติ แปลงกายเป็นเสือลายพาดกลอน หากินมนุษย์ ว่ากันว่าครั้งหนึ่ง มีเสือสมิงปรากฏตัวขึ้นในป่าใกล้เคียงกับวัด สร้างความหวาดผวาให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมาก ไม่มีใครกล้าจะเข้าไปในป่าแห่งนั้นอีกต่อไป หลวงปู่ศุขทราบถึงภัยอันตรายนี้ จึงได้ถือไม้เท้าศักดิ์สิทธิ์ออกเดินธุดงค์เข้าไปในป่าเพียงลำพัง ท่านเดินเข้าไปเผชิญหน้ากับเสือสมิงอย่างองอาจ ท่ามกลางความเงียบสงัดของป่า และเสียงคำรามก้องของเสือสมิง ด้วยอำนาจจิตที่แก่กล้า และพระเวทคาถาที่ท่านร่ำเรียนมา หลวงปู่ได้ต่อสู้กับเสือสมิงอย่างดุเดือด ว่ากันว่าท่านได้ใช้พลังจิตบังคับให้เสือสมิงเชื่องลง และสุดท้ายก็สามารถปราบปรามมันได้สำเร็จ จนไม่กล้าที่จะเข้ามาทำร้ายมนุษย์อีกเลย เรื่องราวปาฏิหาริย์ของหลวงปู่ศุข เกสโร ยังคงเป็นที่เล่าขานสืบมาจนถึงทุกวันนี้ ทั้งเรื่องการปลุกเสกวัตถุมงคลกลางแม่น้ำ การเผชิญหน้ากับอาถรรพ์เหนือธรรมชาติที่วัดส้มแก้ว และการปราบเสือสมิง ล้วนเป็นเครื่องยืนยันถึงพลังจิตอันแก่กล้า เมตตาธรรมอันหาที่สุดมิได้ และความสามารถพิเศษอันน่าอัศจรรย์ของพระเกจิอาจารย์นามระบือแห่งสยามผู้นี้ ซึ่งยังคงเป็นที่เคารพสักการะ และเป็นแรงบันดาลใจให้กับพุทธศาสนิกชนมาจนถึงปัจจุบัน.